สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภราศีกันและราศีมังกร วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยว่าตรงไหมสถานการณ์ ตัวตนของคุณ คนรักของคุณนะความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ตรงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ดวงคุณไหมนะคะ อย่าลืมนะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวม ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะ หมอแจนอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ชาวธาตุดิน ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่สมัครสมาชิกช่องนะคะ เราจะมีลิงก์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะคะ ถ้าคุณสนใจจะได้รับสิทธิพิเศษการชมคลิปวิดีโอก่อนใคร และเราก็จะมีเหรียญนะคะ สัญลักษณ์รูปเหรียญนะคะ คนรวย คนมั่งคั่งนะคะ เวลาที่คอมเมนต์มันจะโดดเด่นว่าคุณนะคะ เป็นคนรวยนะคะ เป็นสมาชิกช่อง เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ผู้สนับสนุนหมอแจนโดยแท้ทรูนะคะ ถ้าใครสนใจอยากสมัครสมาชิกสักหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนนะคะ เพื่อได้รับสิทธิพิเศษได้รับรู้ข้อความข่าวสารหรือการเตือนก่อนในสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเพื่อให้รู้เท่าทันความสัมพันธ์หรือสนใจนะคะ อยากจะปรึกษาพลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ แนวโน้มอนาคตคนของคุณและตัวคุณนะคะ ว่าคนนี้มาหลอกฉันไหมหมอแจน เขามีแฟนอยู่หรือยังนะคะ หรือเขารักฉันเผื่อเลือก หรือเขาเห็นแก่ตัว หรือเขาจะเอาเงินของฉันหรืออะไรใดๆนะคะ ก็ปรึกษาความสัมพันธ์ได้นะจ๊ะ อ่านราคาแล้วก็กฎกติกาให้เข้าใจก่อน <coughs> ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ขออภัยนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหมอแจนใช้เสียงเยอะก็อาจจะมีเสียงแหบเครือบ้างนะ เพื่อนๆก็เหมือนกัน ดูแลสุขภาพด้วย ฝุ่นเยอะมากช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ เอาละค่ะ วันนี้หัวข้อนะ สถานการณ์รักนะคะ อัปเดตพลังงานนะคะ วันนี้ตัวตนของคุณนะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนว่า โอ้ คุณอะนะคะ ได้เรียนรู้กับความเจ็บปวดนะคะ มันคงมันต้องสิ้นสุดแล้วแหละนะคะ สิ้นสุดกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยเจ็บปวดเสียใจ บางคนนะ หมายถึงว่าคุณอะป่วย ปวดหลัง ปวดเอว ปวดกระดูก หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรืออะไรใด ปวดหัว เครียด วิตกกังวล หรือคิดเรื่องแต่สิ่งที่มันเจ็บปวดเสียใจ คุณจะหาย มันจบสิ้นแล้วนะ มันจบสิ้นความเจ็บปวด มันจบสิ้นการคิดมาก มันจบสิ้นการเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างอะนะคะ หมอกำลังรู้สึกเหมือนว่าบางทีอะเราเป็นสิ่งเนี้ยอะอย่างเช่นสมมติเราเหมือนเป็นซีสต์ที่รักแร้เงี้ย เป็นตุ่มอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันจะต้องผ่าไหม ฉันจะหายไหม มันสิ้นสุดแล้วแสดงว่าสิ่งเนี้ยมันจะยุบลงยุบลงแล้วคุณก็จะหายด้วยกลไกของร่างกายของคุณเองนะคะ ไม่ว่ากระบวนการที่คุณ karmic นะหมอขอพูดแบบนี้แล้วกัน ผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว เนี่ย karmic relationship ในความสัมพันธ์หรือ karmic family นะคะมันเป็นไปได้ทั้งหมดข้ามภพชาติอยู่ในจิตวิญญาณของเราที่เราจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็เติบโตทางจิตวิญญาณ อันนี้คุณจะปล่อยสิ่งนั้นนะมันเป็นบทเรียนทำไมมันถึงเลือกเกิดกับเรา นี่แหละค่ะ เราจะเติบโตเราจะได้รู้ว่าความรักเราอะนะมันจะต้องแบบไหนที่เรียกว่าความรัก คนแบบไหนที่เข้ามา toxic ฉันจะรู้ ฉันจะแยกแยะ ฉันจะอยู่ห่าง ฉันจะเข้าใจว่าคนไหนที่มามอบเงินให้ฉันมามอบโอกาสให้ฉันมามอบความรัก หรือคนคนไหนที่มันจะเอาดาบมาแทงฉันแทงฉันแทงฉันนะฉันจะรู้จักแยกแยะแล้วว่าโอ้นะคะคนในครอบครัวที่ทำสิ่งนี้กับฉันเราไม่จำเป็นจะต้องนะคะไปสนใจหรือไป worry เขาก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องรักเราเสมอไป หรือกับบุคคลอื่นที่เขาเข้ามาเขาอาจจะรักฉันหรือให้โอกาสหรือให้เกียรตินะคะหรือนำสิ่งดีๆมีคุณค่ามามอบให้ฉันหรือตัวฉันเองสามารถเห็นคุณค่าและรักตัวเอง คุณกำลังแก้ไขจิตวิญญาณของคุณกำลังเจริญเติบโตตอนนี้ชาวธาตุดินไหนคอมเมนต์ตอบด้วยนะจ๊ะ ว่าเฮ้ยหมอแจนรู้ได้ไงอะจริงอะตอนนี้แบบที่ฉันเจออะไรมาเนี่ยนะเป็นบทเรียนนะคะที่ฉันอะได้เข้มแข็งและแข็งแกร่งฉันแยกแยะออกแล้วว่าโอ้คนนี้มาสิ่งนี้เพราะจะเอาอะไรจากฉันคนนี้เอาของมาให้ฉันคนนี้มารักฉันจริงหรืออะไรนะ การจะบอกว่าเราไม่ใช้ความรู้สึกหรือความผูกพันทางอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อให้มาเป็นตัวบั่นทอนนะคะทำร้ายเราเราไม่เอาไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ในชีวิตเรานะคะเราจะปล่อยคนที่ทำให้เรา toxic เราไม่เอาแล้วนะคะทีนี้เราจะมาขยายพลังงานตัวตนของคุณไพ่สามใบนะคะเดี๋ยวหมอจะเปิดให้คุณเองคุณบอกว่าฉันเจ็บปวดมามากพอแล้วกับสิ่งที่ฉันกลัวนะคะสิ่งที่ฉันไม่รู้คำตอบนะคะอาจจะแบบทำไมฉันต้องเกิดมากับครอบครัวนี้ทำไมฉันต้องเจอสามีแบบนี้ทำไมฉันต้องเจอภรรยาแบบนี้ทำไมฉันต้องเจอเจ้านายแบบนี้และทำไมชีวิตฉันต้องโดนแทงข้างหลังตลอดหรือผู้ชายมาหลอกเอาเงินฉันผู้หญิงมาหลอกเอาเงินฉันทำไมฉันต้องเจอสิ่งนี้ <laughs> นะคะคุณบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดหรือเราไม่รู้เรากำลังจะเรียนรู้และเข้าใจมันไปด้วยกันนะสิ่งนั้นน่ะมันจะไม่ปกปิดอีกแล้วมันไม่เป็นความลับต่อคุณแล้วนี่ไงคะนะสายสัญญาณที่จะทำให้คุณเติบโตและพุ่งไปข้างหน้านะคะเหมือนประหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่คุณไม่รู้ไม่เห็นต่างๆเนี่ยมันมีข้อมูลข่าวสารออกมานะคะจิตวิญญาณที่สูงของคุณนะคะมันได้เปิดนะคะตรงนั้นออกมาและคุณก็พุ่งไปข้างหน้านะคะจิตวิญญาณคุณสูงขึ้นโตขึ้นพุ่งขึ้นไม่มีใครที่จะดึงให้คุณเอ่อไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ปล่อยแสงนะแสงสว่างของคุณออร่าของคุณอะไม่มีคนมากดคุณ ไม่มีคนมาทำให้คุณไม่มีชื่อเสียงเจ็บปวดเสียใจ รู้สึกคลุมเครือ รู้สึกไม่เป็นที่ต้องการหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีฉันจะไม่ไม่อนุญาตให้ใครมาทำสิ่งนั้นกับฉันนะชาวธาตุดินคุณบอกแบบนี้นะคะสถานการณ์ขยายของคุณนะคะ ชีวิตคุณจะไปข้างหน้าแหละ เติบโตขยับขยาย นะคะเนี่ยน่าจะมีคนโทรหาคุณเลยเนี่ยนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรหลายอย่างนะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางก็ได้นะคะพอวิบากกรรมเราหมดเราไม่ได้ไปคิดสิ่งนั้นปุ๊บตัวเราก็พุ่งไปข้างหน้าเลยนะคะเหมือนว่า แปดไม้เท้าอ่ะ แปดเซียนมาช่วยเหลือนะคะบุญกุศลของคุณมาช่วยเหลือคุณให้พุ่งไปข้างหน้านะตัวตนของคุณตอนนี้นะจ๊ะถ้าความสัมพันธ์นะมันเหมือนว่า เฮ้ยหมอคนนี้รักหนูเปล่าวะหนูไม่รู้นะอะไรสิ่งเนี้ยนะฉันน่ะเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีๆไหมอะที่ผ่านมาฉันน่ะเชื่อใจใครไม่ได้เลยว่าใครคนนั้นจะจริงจังกับฉันแม้กระทั่ง family แม้กระทั่งความรักที่ผ่านมานะคะมันเป็นสิ่งที่ฉันกลัว กลัวความสัมพันธ์อะฉันไม่กล้าฉันกลัวอ่ะนะนะนะคะแต่ตอนนี้ความกลัวนั้นหายไปนะเห็นไหมคะคุณก็เลยจะมั่นใจที่จะพูดคุยเปิดโอกาสตนเองติดต่อสื่อสารเชื่อมั่นในตัวเองว่า อ้าวฉันก็ born to be อ่ะฉันเกิดมาเป็นแบบนี้ฉันทำไมต้องเป็นแบบคนอื่นนะคะใครที่จะรักฉันฉันมั่นใจฉันมีโอกาสที่จะเปิด พูดคุยกับใครหลายๆคนนะคะทำความรู้จัก พลังงานคนของคุณนะคะ King of Cup นะ แสดงว่าคนนี้จะ แก้ไขความสัมพันธ์แน่เลยนะคะ King of Cup เนี่ยเป็นพลังงานตัวตนคนของคุณนะคะ King of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้ใจอ่อนหรือไม่ได้รักใครเล่นๆนะแต่เป็นคนที่มีความโรแมนติกซ่อนไว้ หรือคนคนนั้นกำลังจะมามอบความรักให้คุณนะคะอาจจะเป็นไปได้เพราะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรธาตุน้ำนะมาดูแลพลังงานชาวธาตุดินใช่ป่ะ มาสมดุลอะสมดุลแบบ เออเราไม่เชื่อใจเรากลัวเราหวาดกลัวพอการติดต่อสื่อสารของคนนี้เข้ามาแล้วมันทำรู้สึกเหมือนว่าดินที่เคยแห้งแล้งแห้งผากหรือเจ็บปวดมันก็ชะล้างบาดแผลนั้นไปแล้วก็ทำให้ดินชุ่มชื้นเราก็รู้สึกเหมือนเออ รู้สึกมีความสุขอ่ะเออมีความเบาสบายอะไรสิ่งเนี้ยนะคะหมอกำลังรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังจะคุยกับใครสักคนหนึ่งในการติดต่อสื่อสารและจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นอ่ะ มีการสื่อสารตลอดเวลาความสัมพันธ์ขยับขยายโดยที่เราแบบ เฮ้ยมันไปได้เฉยเลยอ่ะนะคะ ไอ้สิ่งที่เรากลัวหรืออะไรกังวลอ่ะมันจะไม่เกิดขึ้นมันเหมือนคนที่จะเข้ามาที่จริงจังชัดเจนกับคุณนะ อันนี้พลังงานคนของคุณเดี๋ยวทีนี้เรามาขยายพลังงานคนของคุณนะธาตุดินว้าว Six of Wands โอ้แสดงว่านี่แน่เลยอ่ะ คนนี้สามารถเป็นคนที่คุณรักคนที่คุณรอคอยแล้วเขาแม่งใจแข็งอะไม่ให้คุณเป็นแฟนเป็นได้นะคะเป็นไปได้เพราะ Six of Wands เนี่ยมันขยายในลักษณะแบบว่าเขาอยากเอาชนะใจคุณ นะคะคือถึงเวลาแล้วที่เขาจะมอบความรักให้คุณหรือพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือเอาชนะกับความเจ็บปวดหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจในกันและกันนะจบสิ้น เช่น เอ่อบางทีอ่ะความสัมพันธ์เนี้ยคือมันเป็นช่วง ห่างแยกจากมีอุปสรรคปัญหาและคุณอ่ะต้องไปแก้ไขนะความเจ็บปวดบาดแผลในใจของแต่ละคุณด้วยตัวเขาด้วยนะพอคุณสองคนเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยคู่ควรเราเอาชนะใจเราได้แล้วเราไม่กลัวความเจ็บปวดเสียใจเราไม่คิดกังวลไปก่อนนะคะ คนคนนี้ก็เลยอยากจะให้ อะไรคะความสัมพันธ์ที่มัน success กับเราอ่ะเออกับคุณนะนะกับเราเชียวนะ นะคนคนนี้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี่ไงไพ่มันขึ้นเห็นไหมคะเจ็ดดาบตอนแรกเขาอาจจะใจแข็งหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงหรือไม่ไว้วางใจคุณหรือคุณไม่ไว้วางใจเขาในความสัมพันธ์แปลว่าคนนี้จะต้องกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะว้าวนะคะอ๋อตอนแรกอาจจะเป็นในลักษณะแบบว่า คนที่โสดมานานคนที่เป็นม่ายแล้วก็อยู่ได้ด้วยตนเองแล้วก็ไม่ได้ง้อความรักแล้วก็ไม่ไว้วางใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอืมมันคงจะต้องเหนื่อยนะเวลามีความรักนะคะ จะต้องเรียนรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรก็แล้วแต่นะคะความเจ็บปวดของตัวเขาเอง งานอุปสรรคปัญหาระยะทางหรือใดๆก็ตามแต่ตัวคุณเนี่ยก็ต้องมา ค้นถึงความเจ็บปวดในตัวเองในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ต้องไว้วางใจเห็นไหมคะ พอความไว้วางใจแล้วทีนี้มันก็ต้องทำให้เรากล้าที่จะคุยถูกไหมคะเขาก็จะกล้าที่จะอยากจะมอบความรักให้ไม่หลบเลี่ยงไม่หลบหลีกว่าเออเขาชอบคุณเขารักคุณนะเขาเราสองคนสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ถ้าเราเชื่อเชื่อมั่นและเชื่อใจไม่ได้อยู่ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวแล้วเขาไม่ได้อยากอยู่คนเดียวแล้วเขาอยากมีคุณในในชีวิตนะคะ ทีนี้เรามาขยาย ความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนอะ Ace of Pentacles เนี่ยมันเป็นในลักษณะคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วได้เพราะมันเหมือนว่าการได้รับโอกาสสิ่งนั้น การมาเจอกันนะเช่นต่างคนต่างเป็นพ่อไม้แม่ไม้เนี่ยอันนี้มันจะตรง step มากเลยนะคะเพราะว่าคนที่เคยเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ไม่คิดว่าชีวิตฉันเนี่ยมันจะได้โอกาสได้รับความรักหรือเจอใครสักคนที่มันแบบเหมาะกับฉันรักฉันจริงๆอะไรสิ่งนี้นะคะ การได้รับแบบ เหมือนโอกาสแล้วคนนี้ต้องต้องดีนะคะเพื่อให้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเราและตัวเขา Ace of Pentacles มันยังหมายถึงการที่เขาเห็นคุณค่าเราเว้ยเราเป็นม่ายเลี้ยงเดี่ยวแล้วไงอ่ะเรามีลูกติดแล้วยังไงถึงเราอายุมากหรือเราเป็นพ่อม่าย พ่อไม่แล้วยังไงอ่ะเราก็ทรงคุณค่าได้ก็มีคนมาเห็นค่าเราเห็นไหมเขาก็อยากจะขอโอกาสเป็นความรักกับเราอ่ะอู้ดีมากมายก่ายกองนะอิทธิพลที่ขยายนะคะหนึ่งทุเอ๋ยเดี๋ยวนะเฮ้ย King of Cup ขึ้นซ้อนอะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวนะ ในตอนแรกนะคุณคิดว่าเฮ้ยเอาแปดเหรียญก็ขึ้นซ้อนด้วยนะ King of Cup ขึ้นซ้อนมาทีนี้ในความสัมพันธ์ที่ขยายในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะในพลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีคุณรู้สึกเหมือนเฮ้ยไม่ไว้ใจว่ะ เราเป็นตัวเลือกไหมอ่ะเขาเป็นตัวเลือกไหมอ่ะเขาอาจจะคิดสิ่งนี้ก็ได้เพราะว่าความสัมพันธ์มันคู่ใช่ไหมเขาอาจจะคิดว่า คุณอาจจะมีใครหลายคนไหมหรืออาจจะหมายถึงว่ายังมีเรื่องอื่นต้องทำก่อนหมายถึงคนของคุณนะ อาจจะไม่ได้มีใครหลายคนแต่เขายังขยับความสัมพันธ์ไม่ได้อ่ะเขาก็เลยต้องแบบ ใจแข็งก่อนหรือหลบเลี่ยงก่อนยังไม่ได้ว่าให้คอมมิตเมนต์หรือยังไม่ได้จีบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้คนคนนี้ในความสัมพันธ์ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอ่ะอยากมอบความรักเขาตัดสินใจเลือกคุณไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยคุณเลือกเขาเขาก็เลือกคุณนะนะไอ้ความลังเลใจความสับสนความกลัวความหวาดระแวงทั้งหมดทั้งมวลกับคุณทั้งคู่เนี้ยนะในความสัมพันธ์นี้มันหายไปแล้วเพราะหนึ่งถ้วย King of Cup อยู่ตรงนี้กับตรงนั้นด้วยนะคะแปดเหรียญมาสองรอบนะไพ่คนละสำรับนะที่ขยายนะคะเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะ แปดเหรียญคือบางทีต่างคนต่างหันหลังไปทำงานหรือทำเขาเรียกอะไรแก้ไขนะแก้ไขตัวเองก่อนหรือทำงานหาเงินก่อนไปโฟกัสก่อนในลักษณะสถานการณ์ว่ามีหลายอย่างต้องไปทำไปจัดการจัดการกับจิตวิญญาณเราเองจัดการกับเงินทองอะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้เขาก็เลยอยากจะทำงานเพื่อขยับความสัมพันธ์นะคะนั่นเห็นไหมตัดสินใจแล้วว่าเอ้ยเลือกชาวธาตุดินดีกว่าเห็นไหมคะหนึ่งเหรียญมานะหนึ่งเหรียญมาอันนี้คือคุณเป็นตัวจริงหรือการแต่งงานหรือการได้รับโอกาสที่เราสองคนจะคุยกันนะคะ คุยกันเพื่อเฮ้ยตอนนี้ เอ่อ จัดการกับคามิกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะความสัมพันธ์เนี่ยก็จะต้องขยับทำงานในความสัมพันธ์ที่แบบมั่นคงเอาแบบดีๆว่า อุ้ยไม่รู้เราเป็นอะไรกันน่ะนะคะอันนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังซีเรียสแล้วว่าเออเราจะคบกันนะเราจะลองคบกันดูนะคะเอาแบบทั้งคู่รู้กันนะคุยกันว่าเออเราจะลองคบกันดูเราจะลองติดต่อสื่อสารไปมาหาสู่นะ นะคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้เนี่ยหรืออายุเริ่มเยอะเลยที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยกำลังจะเป็นสิ่งนี้นะ แต่ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่เรียนรู้นะคะเพื่อนๆเอาแหละเอาง่ายๆแหละตอนนี้อาจจะเป็นแบบเรียกแฟนแล้วเออฉันเป็นแฟนกับเธอแล้วนะสิ่งเนี้ยเออได้สักทีไอ้คำว่าแฟนเนี่ยนะคะ ก็จะทำงานในความสัมพันธ์นะเดี๋ยวเรามาขยายแนวโน้มในอนาคตนะคะ แปดไม้เอ่อแปดเหรียญเนี่ยขยายได้นะคะ ทีนี้เนี่ย ชาวธาตุดินนะคะคุณบอกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ยนะคะ คนคนนี้เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่า ความรักอะนะเหมือนแบบ puppy love ความรักแบบเด็กๆกลับมาอีกรอบใจ fulfill นะคะได้มีโอกาสมาเจอหน้ากันได้มีโอกาสมาพัฒนาความสัมพันธ์แต่ทีนี้พอมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบซีเรียสอะนึกออกไหมคะคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานก็ต้องทำก็ต้องเหนื่อยเหมือนการแบกรับภาระของความรู้สึกเพื่อทำให้อีกฝ่ายพอใจนะพอใจนะคะนึกออกใช่ปะล่ะเปล่า สมมุติว่าถ้าเขางานยุ่ง <laughs> บางทีบางอย่างเขาก็อาจจะทำให้คุณไม่พอใจบางอย่างเออบางอย่างนะว่าอุ๊ย เวลาไม่ว่างเลยอ่ะไม่โทรหาฉันไม่แชทหรืออะไรก็แล้วอย่างบางทีมันอาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจและบางทีคนคนนั้นก็จะเรียกร้องไอ้คำว่าแฟนกับคุณน่ะเพื่อให้คุณเสิร์ฟอะไรอ่ะเรียกร้องแบบเด็กๆอ่ะ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ให้คุณเอาใจเกิดเป็นภาระของชาวธาตุดินไปอีกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เรียกร้องเหมือนเป็นเด็กเลยอะนะ <laughs> อยากได้ความรักอยากได้การดูแล take care มันเป็นภาระหนักเป็นภาระหนักอึกนะคะหนักอึกหนักอึ้งเลยนะ ทีนี้สิ่งนี้นะคือเวลาที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่หมายถึงว่าถ้าคนของคุณเป็นผู้ชายคนคนนี้ก็จะต้องทำอะไรที่ชัดเจนนะคะหนึ่ง ให้มันพูดในลักษณะทรัพย์สมบัตินะคะสิ่งที่คนคนนั้นมีอยู่ก่อนแล้วมาเจอเราถ้าเขามีลูกหรือถ้าคุณมีลูกให้มันอาจจะเตือนว่าให้จัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้อง อ่าสิ่งที่จะพึงมีพึงได้แหละไพ่มันบอกแบบนั้นนะคะเพราะว่าสิบไม้มันคือภาระหรือ นะสิ่งที่เราควรพึงกระทำแล้วบางทีเราอาจจะไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ต้องไปดูเป็นกรณีกรณีไปว่าคุณอาจจะดิวหรือจะคุยกับคนนั้นไปลักษณะไหนนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เอ่อเวลาการที่เราจะคบกับใครหรือหรือยังไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่ได้จดทะเบียนอ่ะถ้าเรา เอ่อเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วลูกเราล่ะจะได้ทรัพย์สมบัติเราไหมและทรัพย์สมบัติเขาล่ะเราดูแลเขาตลอดชีวิตแล้วเขาตายทรัพย์สมบัติเขาลูกเขาเอาไปนะคะเออให้มันอาจขึ้นเตือนสิ่งนี้แต่หมอไม่รู้ว่าคุณจะแต่งกับคนนี้หรือไม่แต่ง คุณต้องไปดูเอาเอง นะคะว่าคุณต้องจัดการนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะความรับผิดชอบภาระหมายถึงถ้าผู้ชายคนนั้นปลดเกษียณแก่และคุณต้องดูแลคุณเป็นผู้หญิงแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณต้องดูแลและคุณหวังว่าวันหนึ่งถ้าสามีตายฉันจะได้แต่คุณไม่ได้จดทะเบียนกับเขาคุณจะเอาอะไรคะถ้าคุณตายสมมติอันนี้หมอยกตัวอย่างมันอาจจะแต่งหรือไม่แต่งหมอไม่รู้แต่จดทะเบียนสมรสหรืออะไรที่ถูกต้องทำให้เราพึงพอใจหรือการันตีชีวิตเรากับลูกเราในอนาคตนะคะเพราะเราต้องไม่คนดูแลผู้ชายคนนั้นยันตายใช่หรือเปล่าไม่ใช่ว่าพอเขาตายปุ๊บลูกเขามาชุบมือเปิบเอาทรัพย์สมบัติของเขาเพราะ แม่แม่กับพ่อเขาไม่ได้หย่ากันหรือถึงพ่อแม่กับพ่อเขาหย่าลูกเขามีสิทธิ์เราเป็นคนอื่นทันทีถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนอันนี้ ให้ข้อคิดสำหรับผู้หญิงชาวธาตุดินนะคะ ที่สนใจจะเอาชาวต่างชาติที่เป็นพ่อม่ายนะคะ ก็ไม่อยากให้เรารับภาระดูแลเขาแล้วอะไรอ่ะ <laughs> ดูแลไปสิบยี่สิบปีพอพอผู้ชายตายปุ๊บ <laughs> เราไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็ไม่แฟร์สำหรับเรานะคะเอาใช่ปะล่ะ เออนะคะพิจารณาดูนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆชาวธาตุดินทุกคนนะคะ อย่างไรถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ เพื่อนๆนะ คำแนะนำนะคะ แต่ละคนที่มาดูดวงส่วนตัวนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆนะปรึกษาได้ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ